I'm on top of the world, now I'm living. And the good just gets better, keeps on giving. Not even close to the end, it's just beginning. Life
ครับท่านผู้ชมวันนี้สนุกแน่นอนนะฮะผมพาทุกท่านนะครับมาทดสอบรถยนต์รุ่นใหม่ของ Toyota นะฮะก็คือ Toyota Corolla Altis Model Year ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับรถยนต์คันนี้นะฮะเป็น Minor Change ปรับเปลี่ยนหน้าตาใหม่ นอกจากหน้าตาที่เป็นเรื่องของความสวยงามเรื่องของ cosmetic แล้วนะครับคุณภาพการขับขี่ก็ยังยกระดับขึ้นไปด้วยวันนี้ที่จะขับนะฮะได้ขับ สอง รุ่นเลยนะครับก็คือ หนึ่งจุดแปด V Navi นะฮะและรุ่น หนึ่งจุดแปด S Sport ที่มีการปรับในส่วนของช่วงล่างแตกต่างกัน Toyota Corolla Altis Model Year ปี สองพันสิบเจ็ด นะฮะยังใช้เครื่องยนต์บล็อกเดิมก็คือ สอง แซด อาร์ เอฟ บี อี ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด แรงม้าที่ หกพัน รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นิวตันเมตรที่ สี่พัน รอบต่อนาที ตัวนี้จะเป็นเกียร์ ซี วี ที ไอ เจ็ด Speed นะฮะ รหัสโมเดลของเกียร์ก็คือ เค สามหนึ่งสาม นะครับ Toyota พัฒนาเกียร์ ซี วี ที มาตั้งแต่ Corolla รุ่นที่แล้วแล้วสนุกแน่นอนนะฮะวันนี้ไม่อยากให้พลาดเชิญติดตามได้เลย ครับ
Took all my cares, took and kicked them all out the door. Go on and try, come and tell me what you're waiting for. Move and keep 'em going till your life is overflowing, yeah. I do a dance, do a dance of victory, 'cause now I'm living good. No, I'm not living like I used to be. Not talk about things, talk about my mind.
ครับเดี๋ยว เรามาเริ่มที่ หนึ่งจุดแปด V Navi ก่อนเลย นี่คือตัวท็อปนะฮะของ Toyota Corolla Altis Model Year ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับชัดเจนที่สุดด้านหน้าขับมานี่รู้เลยว่าโมเดลใหม่นะครับกระจังหน้าตัวนี้จะสปอร์ตเรียวขึ้นนะฮะของเดิมจะกว้างกว่านี้ ตัวนี้ก็จะลดลงมาให้โฉบเฉี่ยวยิ่งขึ้น แต่โลโก้ Toyota ยังใหญ่เหมือนเดิมนะครับก็สวยงามนะฮะเป็นเรื่องของ Aerodynamic นะครับลู่ลมไปดูเส้นสายนะครับมีการฉลุฝากระโปรงนะครับชุดโคมไฟหน้าใหม่เป็น bi-beam แอล อี ดี นะครับตัวนี้ก็จะสวยงามนะฮะสว่างแล้วก็มีไฟ Daytime Running Light นะครับวิ่งอยู่ข้างล่างเดี๋ยวผมเปิดให้ดูเลยดีกว่านะครับอ่านี่คือชุดสัญญาณไฟที่ติดมากับรถนะครับตัวโคมลูกแก้วนะฮะเป็นหลอด แอล อี ดี ก็จะสวยงามสไตล์สปอร์ตนะครับดูเป็นรถพรีเมียมมากๆนะครับแล้วก็ไฟ Daytime Running Light ตัวนี้จะติดตลอดเวลาเวลารถวิ่งนะครับเวลาเปิดไฟหน้าก็จะ dim ลงอ่าเดี๋ยวผมลอง ดับไฟหน้าให้ดู พอเราดับโคมไฟใหญ่นะครับ ตัวนี้ก็จะสว่างยิ่งขึ้นอีก อันนี้เอาไว้วิ่งเวลากลางวันนะครับ คือตัวที่ต่ำกว่านี้ โตโยต้าขายในเมืองไทยเรียกว่ารุ่น หนึ่งจุดแปด อี โคมไฟหน้าจะไม่ใช่แบบนี้ shape เหมือนกัน เป็นโคมฮาโลเจนแต่มีไฟ Daytime Running Light อยู่นี่เหมือนรุ่นเก่านะครับ ตัว หนึ่งจุดแปด อี นะ โคม Daytime Running Light จะอยู่นี่นะครับ นะฮะนี่ผมเอารูปมาให้ดู เห็นไหมครับ โคมไฟหน้า จะคล้ายๆรุ่นเก่าแต่ shape เนี่ยใหม่ แต่ไฟ Daytime Running Light อยู่ข้างหน้า แต่รุ่นที่เป็นตัวท็อปนะฮะ ตัว หนึ่งจุดแปด วี กับตัว S Sport นี่ ไฟหน้าเขาจะเป็นอีก shape หนึ่ง นะครับ ก็ลองดูลองเลือกกันดูนะครับ กันชนด้านหน้านะครับ ดีไซน์ใหม่นะฮะ เท่ทีเดียวนะครับ เป็นเรียงชั้นนะฮะ แล้วก็ถ้าเป็นตัวท็อปก็จะมีโคมตัดหมอกอยู่ตรงนี้นะครับ เพราะว่าหลายๆคนกังวลว่า เจอฝนเจอหมอก หลอด แอล อี ดี จะสว่างไม่พอนะครับ บางคนบอกว่าอาจไม่สู้ฝนนะครับ เจอฝนหนักๆ ก็ได้ไฟตัดหมอกมาช่วย มาดูเส้นสายด้านข้างกันครับ ล้อแม็กลายใหม่ นะฮะ โคมสลับดำนะครับ ยางติดรถ สองศูนย์ห้า ห้าห้า อาร์ สิบหก ให้ความนุ่มนวล เดี๋ยวพาไปลองขับจะได้รู้เลยนะครับ ล้อยางก็ช่วยช่วงล่างก็ทำใหม่นะครับ ในส่วนของโช้คเนี่ยเปลี่ยนใหม่ทุกรุ่น ทุกคันตั้งแต่ หนึ่งจุดหก ลิตรนะครับ เคล็ดลับที่ทำให้รถเงียบขึ้นเยอะนี่ครับ Aerofin นะฮะ ตัวนี้จะรีดอากาศหมุนเป็นเกลียวออกมานะฮะ เสียงเนี่ยช่องเนี่ยทำให้เกิดเสียงลมนะครับ มือจับนะครับ grip ดีนะครับ ถ้าเป็นตัวบนก็จะมีลายโครเมียมมาให้ด้วยนะฮะ แล้วก็เป็น Smart Entry เนี่ยมีสัญลักษณ์ ครับผมมีกุญแจนะฮะของ Toyota Corolla Altis นะครับ เป็นกุญแจอัจฉริยะนะครับ แค่แตะนะครับรถก็ล็อกนะฮะกระจกจะพับก็เป็นสัญลักษณ์ว่ารถเนี่ยล็อกแล้วนะครับ ถ้าเกิดประตูปิดไม่สนิทนะฮะกระจกมองข้างก็จะไม่พับท่านก็จะรู้นะครับ เมื่อท่านเดินมาถึงรถนะครับ จะขึ้นรถก็ไม่ต้องควานหากุญแจนะฮะ เดินมาถึงรถนะครับ ก็ เปิดรถได้เลยนะครับ กระจกมองข้างก็จะเปิดออก นะฮะนี่คือการทำงานนะครับ มีเส้นโครมนะครับวิ่งตกแต่งนะฮะให้ประตูดูหรูหรายิ่งขึ้นนะครับ อยู่ด้านล่างของบานกระจกนะครับ ก็อยู่ด้านล่างก็ดีนะฮะเวลาท่านติดกันสาดกันฝนนะฮะก็จะได้ไม่ทับนะครับ แนะนำอย่าลืมติด ติดของแท้นะครับ ทุกแบรนด์เลยอยากให้ติดตรงเนี้ยติดเป็นของแท้ของค่ายรถนะฮะ accessory แท้คุณภาพจะดีกว่า แล้วก็ไม่ทำลายตัว body ของรถนะครับ เส้นสายวิ่งมาจากข้างหน้านี่คือ เส้นที่ทำให้รถเนี่ยมีความเป็นสปอร์ตนะครับ วิ่งมาถึงตรงนี้นะครับยังเป็นเรื่องของ Aerodynamic เหมือนกันโคมไฟท้ายนะฮะที่โอบเข้ามาโอบมาไม่ใช่แค่เรื่องสวยงามอย่างเดียวโอบมายังทำตัวเป็นครีบด้วยนะฮะเป็นในส่วนของตัวนี้ Aero Fin ตัวนี้ก็เป็น Aero Fin ด้วยในตัวนะครับซ่อนกันไว้สองตัวนะครับ ไฟท้ายดีไซน์ใหม่นะฮะตัวนี้ก็จะเป็น แอล อี ดี Light Guiding ด้วยแล้วก็มีชุดโครม เล่นระดับสัญลักษณ์นี่ครับ หนึ่งจุดแปด วี นะครับ Toyota Corolla Altis มีไฟเบรกดวงที่สามเป็น แอล อี ดี เหมือนกัน ห้องสัมภาระท้ายนะครับก็จุใจ หนึ่งจุดแปด วี พับได้ด้วยครับ
The world can stop me now, no. And on the music, I will ride on the beat, play my guitar while I'm stomping my feet, yeah. I gotta celebrate life and get excited about good times and good living. Come on, shout it out, hey! Take it up, take it over, take it out.
ครับสำหรับท่านที่จะ ใส่ของชิ้นใหญ่นะฮะขนของ คือเป็นรถบ้านได้ คือหลายๆคนนะฮะเดี๋ยวนี้ฮิต เอส ยู วี แต่อย่างที่บอกรถซีดานเนี่ย ใช้ได้นานๆยาวๆเป็นรถครอบครัวนะครับ แล้วก็ นั่งสบายนะครับทุกตำแหน่งนะฮะจุเหมือนกัน ฝาถังน้ำมันอยู่ด้านซ้ายนะครับ นี่ครับ อี ศูนย์ ถึง อี แปดสิบห้า เติมไปเลยฮะ แล้วก็ค่าออกเทนได้ตั้งแต่ เก้าสิบเอ็ด ก็ประหยัดนะครับ เติมได้หลากหลายนะครับเติม blend กัน mix เนี่ยยิ่งดีนะครับ สร้างทางเลือกครับในการใช้น้ำมันเชื้อเพลิงอนาคตเผื่อตัวน้ำมัน ที่มาจากปิโตรเลียมเนี่ยแพงขึ้นมาอีกนะครับก็ใช้ อี แปดสิบห้า ได้ด้วยนะครับ ตัวนี้ภายในสีดำนะฮะหรูหรา ในส่วนของ model year ปี สองพันสิบเจ็ด เดินด้ายสีขาวที่เบาะนะครับ เบาะโดยสารคู่หน้านะครับปรับไฟฟ้าสองฝั่งนะฮะแปดทิศทางและยังมีที่ด้านหลังด้วย นี่ นะครับ ช่องแอร์นะครับของเดิมนะครับ เป็น shape freeform นะครับล้อไปกับตัวแดชบอร์ดนะฮะคอนโซลตัวนี้เป็นวงกลมเปิดปิดได้ด้วยตัวเดียวแล้วก็อยากให้หมุนไปทางไหนนะฮะ สไตล์ รถซุปเปอร์คาร์นะ หน้าตาแบบนี้นะฮะสไตล์ รถแรงเขาจะใช้กันนะครับ แผงประตูมือจับใหญ่บึ้มนะฮะ มี ตกแต่งให้หรูหราด้วยนะครับ ตัวนี้ครับที่เรียกว่า soft touch นะครับ นุ่มนวลเป็นหนังนะ ตั้งแต่ model change มาแล้วนะครับ model year ปี สองพันสิบสี่ นะฮะใช้มา ก็ยังไม่เห็นมีใครมีปัญหาเคลมกันนะแม้ว่าใช้ในเมืองไทยเราติดฟิล์มหน่อยใช่ไหมฮะ ก็ทนแสงอยู่เพราะว่า ก็เรื่องของความทนทานนะครับของรถนะครับกว่าโตโยต้าเขาจะปล่อยออกมาเนี่ยเขาทดสอบ เป็นอันดับหนึ่งอยู่แล้วนะครับเขามีห้อง อบห้องที่เป็นเหมือนจำลองแสงอาทิตย์ร้อนๆเลยนะครับเพื่อทดสอบคุณภาพของวัสดุของเขานะครับ คุณภาพวัสดุดีนี่ครับที่ผมบอกนะครับเดินด้ายสีขาวนะครับตรงนี้งานหนังนะฮะสลับกันไป นี่หน้าจอสัมผัสนะครับ อุปกรณ์นะครับหัวเกียร์สไตล์แก้วแชมเปญนะครับหรูหรา ที่เพิ่มเข้ามาใน model year ปี สองพันสิบเจ็ด อีกอย่างหนึ่งก็คือ Sport Mode นะครับตัวนี้ก็จะทำให้การตอบสนองของเครื่องยนต์และเกียร์เนี่ยกระฉับกระเฉงยิ่งขึ้นนะฮะ อีกออปชันหนึ่งนะฮะที่เป็นไฮไลท์ของรุ่น หนึ่งจุดแปด วี ก็คือระบบฟอกอากาศ Nano E นะครับเทคโนโลยีที่จะสร้างโมเลกุลน้ำล้อมรอบประจุลบนะครับ ปล่อยออกมาแล้วก็ช่วยถนอมผิวให้ชุ่มชื้นนะฮะขจัดกลิ่นและยับยั้งเชื้อโรคในห้องโดยสารนะครับตัวนี้เนี่ย มีไว้ก็ ท่านผู้หญิงนะฮะขับรถก็จะผิวสวยด้วยนะครับจะถนอมผิว ตรงนี้เป็น power outlet นะครับ Air Auto นะฮะทำงานง่ายครับนี่ครับอุณหภูมิขึ้นอุณหภูมิลงที่ตัวนี้แล้วก็กดปุ่ม Auto นะฮะ ใช้งานง่ายครับ ทำงานคู่กับ Nano E นี่โอ้โหเนียนเลย มี ยู เอส บี port นะฮะ พวงมาลัย multifunction นะครับแล้วก็มี Paddle Shift นะครับ รับโทรศัพท์ที่ พวงมาลัยได้เลยนะครับแล้วก็ยังมี Cruise Control อยู่ข้างล่างด้วยนะฮะครบจริงๆไฟหน้าเปิดปิดอัตโนมัตินะครับ ระบบที่ปัดน้ำฝนก็เป็นแบบอัตโนมัติเช่นกันนะครับมี Rain Sensor นะครับกระจกมองหลังนะฮะเป็นระบบตัดแสงอัตโนมัติด้วยนะครับ เรียกได้ว่าครบจริงๆนะฮะมีที่แต่งหน้าไฟอยู่นี่ นะครับ หลอดเป็น แอล อี ดี แล้วด้วย นะฮะ เบาะนั่งสบายดีครับโอบกระชับสไตล์ bucket seat นะฮะยิ่งได้การปรับแบบไฟฟ้านะฮะ แบบทิศทางก็ละเอียดยิ่งขึ้นและมีที่ดันหลังด้วย นะครับ และไฮไลท์สำคัญของ Toyota Corolla Altis Model Year ปี สองพันสิบเจ็ด นะฮะที่ตรงนี้ต้องชื่นชมเลยนะครับก็คือถุงลมนิรภัยรอบคันนะครับที่ Toyota ให้มานะฮะ ให้ทุกรุ่นเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นท็อปเกรดอื่นๆของ หนึ่งจุดแปด แล้วก็ยังมี หนึ่งจุดหก ซี เอ็น จี และ หนึ่งจุดหก เกียร์แมนนวลก็ได้เหมือนกันนะครับมีทั้งหมด เจ็ด ลูกนะฮะคู่หน้านะครับด้านข้างนะฮะเดี๋ยวมาดูนะครับแล้วก็ยังมีม่านนิรภัยนะครับทั้งสองฝั่งนะครับและยังมี ด้านข้างขาของคนขับด้วยนะครับเรียกได้ว่า ระบบความปลอดภัยนะฮะโตโยต้าให้มาครบจริงๆนะครับเป็นมาตรฐานเลยทุกรุ่นนะครับทั้ง Active Safety อย่าง เอ บี เอส อี บี ดี นะฮะ วี เอส เอ นะครับและยังมี Brake Override ด้วยนะฮะ Traction Control นะครับให้มาครบในส่วนของ Passive Safety นะฮะนอกจาก Body นะครับโครงสร้างนิรภัย เจ โอ เอ แล้วเนี่ยครับ ถุงลมนิรภัยรอบคันนะฮะ เรียกได้ว่าครบจริงๆนะครับ แล้วก็ให้ทุกรุ่นด้วย ตรงนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าชื่นชมนะฮะ
Oh, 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 oh. Oh, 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 oh.
มาลองนั่งเบาะแถวสองกันครับ นะฮะ Toyota Corolla นะฮะขึ้นลงง่าย ก็ถือว่านั่งสบายเลยนะ นะฮะ มีหมอนรองศีรษะให้สามตำแหน่ง แล้วก็จะเห็นว่าที่นั่งเขาเป็นหลุม มีปีกตัวนี้ด้วยครับ ปีกตัวนี้ที่จะคอยโอบกระชับนะฮะล็อกเวลา คนขับเนี่ยเริ่มที่จะต้อง ซิ่งหน่อยเนี่ยก็อย่าลืมคาดเข็มขัดนะฮะก็จะล็อกท่านพอดีไว้กับเบาะนะครับ และที่เพิ่มเข้ามานี่ครับ ยู เอส บี port สองตำแหน่ง นะครับ ปล่อยกระแสไฟนะฮะ สองจุดหนึ่ง แอมป์ นะฮะ เอาไว้ชาร์จสมาร์ทโฟนไม่ต้องแย่งกัน ปกติรถหรูนะฮะ หรือ D-segment นะครับ ก็จะมี ม่านหลังนะครับ เขาเป็นม่านไฟฟ้า โคโรล่าก็มีเหมือนกัน แต่เป็น manual นะครับ แม้ว่ากดไฟฟ้าไม่ได้นะฮะ แต่ความแม่นยำนะครับ ดูเอาครับ เกี่ยวง่ายมาก นะครับ ไม่ต้องมาคอยคล้ายๆว่าแต่งข้างนี้แล้วมาแต่งข้างนี้ นะฮะ นั่งอยู่เนี่ยเอื้อมมือไปนะครับ ดึงขึ้นมา มันจะเกาะของมันเลย มีประโยชน์มากๆนะครับ ม่านหลัง แต่มีเฉพาะตัวท็อปครับ แล้วก็ท่านส่งมันหน่อยนะฮะเพื่ออายุการใช้งานที่ทนทานอย่าดีดนะฮะเดี๋ยวมันจะพังไวนะครับ พื้น ห้องโดยสารนะฮะ เกือบจะราบเรียบแล้วนะครับ เนี่ยไปต่อได้เลยนะครับ ไปง่ายมาก ตัวนี้ก็เป็นเหมือนธรณีประตูนะ ก็จะเป็นพลาสติกให้ขึ้นลงง่ายๆนะครับ แล้วก็โดนได้ โดนได้ก็ไม่เป็นรอยอะไร ความสูงของเบาะนั่ง หนานุ่ม นะครับ ครับ พาดู หนึ่งจุดแปด วี แล้ว ไหนๆก็ไหนๆ ไปดูตัว S Sport กันเลยครับ โคมไฟหน้าเป็น bi-beam แอล อี ดี นะครับ แต่จะมีชุดแต่งนะฮะ เป็นสีเขาเรียกว่าสี gun metallic นะครับทำให้ มันดูดุขึ้น ดูสปอร์ตขึ้น เครื่องเดียวกัน นะครับ แต่เสียงอาจจะ แตกต่างกันนิดนึงนะครับ เพราะว่า ตัวท่อไอเสียก็ไม่เหมือนกันนะครับ ตัวนี้เป็นแบบสปอร์ตนะครับ นี่อันนี้จะเป็นสีดำหมดเลย นะครับ ตัวนี้เป็นสีเรียกว่าสี gun metallic นะครับ ส่วนล้อ S Sport นะครับ จะเป็นล้อ สิบเจ็ด นิ้ว ลายนี้ครับที่ติดมากับรถ สองหนึ่งห้า สี่ห้า อาร์ สิบเจ็ด นะครับ ก็จะ firm หน่อย แล้วก็ในส่วนของโช้ค ก็คนละตัวนะครับ ค่า K สปริงก็จะต่างกันนะฮะ ระบบอื่นๆก็เหมือนกันนะครับ มี Smart Entry S Sport มี สอง ตัวด้วย S Sport มีตัว S Sport ธรรมดากับ S Sport Option ตัวนี้เป็น S Sport Option ดูอย่างไรนะครับ ตัวรองท็อป S Sport Option จะได้เบาะปรับไฟฟ้า นะฮะฝั่งคนขับ นะครับ ถ้าเป็น S Sport อีกตัวหนึ่งก็จะไม่มีตัวนี้ เบาะก็จะเป็นด้ายขาวเหมือนกัน แต่ที่ไม่มีก็คือ Cruise Control นะครับ เนี่ย S Sport Option ไม่มี Cruise Control แต่มี Push Start มี Paddle Shift นะฮะพวงมาลัยหุ้มหนังนะครับ มีจอเหมือนกัน มีกล้องกะระยะด้านหลังเหมือนกัน ครับนี่ครับด้านท้ายของ S Sport ให้ดูเต็มๆนะฮะพอเราเปิดโคมไฟหน้าเนี่ยครับ ไฟท้ายที่เป็น แอล อี ดี Guiding นะฮะ เด่นชัดมาแต่ไกลสวยงาม นะครับมันเหมือน เหมือนเป็นหลอดเดียวกันเลยใช่ไหมฮะสว่าง มีสปอยเลอร์หลังมาให้ด้วย แล้วก็มีไฟเบรกนะครับ สเกิร์ตเขาเนี่ยมันจะเป็นลายตารางแบบ Kevlar นะครับแต่เป็นลายเฉยๆนะครับไม่ใช่ Kevlar เดี๋ยวผมจะเหยียบเบรกให้ดูนะครับจะได้ดูว่าสปอยเลอร์ตัวนี้นะครับเป็น ducktail นะฮะแต่เป็น ducktail ที่สูงยาว ใหญ่นะครับได้ความกว้างนะฮะก็นอกจากดีไซน์รถที่มี downforce เยอะแล้วก็สปอยเลอร์นี่แหละช่วยอีกนะฮะเพราะรถคันนี้เนี่ยซิ่งกว่าด้วยนะฮะสำหรับ character คนขับเนี่ยซื้อรุ่นนี้ก็จะขับซิ่งแต่ผมเหยียบไฟเบรกให้ดู มีไฟเบรกที่สปอยเลอร์ด้วย นะฮะ ก็ประมาณนี้นะฮะแล้วเดี๋ยวไม่ต้องเสียเวลา เดี๋ยวไปลองขับกันด้วยนะครับจะได้มาดูกันว่าที่ engineer ของ Toyota เคลมไว้ในเรื่องของช่วงล่างนะฮะใหม่ที่เปลี่ยนโช้คนะครับแล้วก็ซอฟต์แวร์ของ เครื่องยนต์และเกียร์นะฮะแล้วก็พวงมาลัย อี พี เอส นะครับที่ปรับให้เข้ากับช่วงล่างนะครับเป็นอย่างไรนะฮะเดี๋ยวไปลองขับกันครับ
Oh, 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 oh. Oh, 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 oh.
Toyota Corolla Altis Generation ที่ สิบเอ็ด ยังคงเป็นผู้นำตลาด C-segment อยู่เช่นเดิม ทั้งในตลาดโลกและเมืองไทย ตลอดระยะเวลา ห้าสิบ ปีที่ผ่านมา Corolla สามารถครองความนิยมจากการยอมรับในเรื่องคุณภาพผลิตภัณฑ์ สมรรถนะ ความทนทาน และความคุ้มค่า เครื่องยนต์หลักในการทำตลาดของ Corolla ตอนนี้คือ เครื่องยนต์รหัส สอง แซด อาร์ เอฟ บี อี เชื้อเพลิงเบนซินขนาด หนึ่งจุดแปด ลิตร สี่ สูบ Dual วี วี ที ไอ ระบบวาล์วแปรผันทั้งฝั่ง ไอ ดี และไอเสีย ออกตัวกระฉับกระเฉง บริโภคน้ำมันเชื้อเพลิงต่ำ ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด แรงม้าที่ หกพัน รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นิวตันเมตรที่ สี่พัน รอบต่อนาที เกียร์ ซี วี ที พร้อมระบบ Sequential Shift เจ็ด สปีด รองรับเชื้อเพลิงเอทานอลได้ถึงสัดส่วน อี แปดสิบห้า ในรุ่น Minor Change นี้การปรับปรุงซอฟต์แวร์เครื่องยนต์และเกียร์ สามารถสร้างความแตกต่างในการขับขี่จากรุ่นก่อนได้อย่างชัดเจน การตอบสนองของพวงมาลัยไฟฟ้า อี พี เอส ปรับปรุงให้ความรู้สึกใกล้เคียงกับระบบไฮดรอลิก เพิ่มความมั่นใจในการขับขี่ คนกับรถสื่อสารกันได้ดียิ่งขึ้นยามอยู่ในโค้งที่มีความเร็วสูง ช่วงล่างโคโรล่านิ่ง หนึบ การดูดซับแรงสะเทือนทำได้ดี การทดสอบในสถานีสลาลอมพบว่าอาการโยนของตัวถังน้อย และการเปลี่ยนโช้คอัพใหม่ที่หนืดขึ้นเพิ่ม grip ให้กับช่วงล่าง ลองทดสอบเปลี่ยนเลนที่ความเร็วสูงไม่มีเสียอาการ เพิ่มความมั่นใจให้กับผู้ขับขี่ ส่วนคำถามคาใจเรื่องเกียร์ ซี วี ที นั้นพิสูจน์ความทนทานจากการใช้งานหนักของกลุ่มรถสาธารณะ ที่นิยมใช้โคโรล่าในการประกอบอาชีพ แต่ทางโตโยต้ามอเตอร์ประเทศญี่ปุ่นยังไม่แนะนำให้ทำการผ่าเกียร์ซ่อมเองนอกศูนย์บริการ แต่ก็มีชิ้นส่วนอะไหล่บางอย่างที่ยอมให้เปลี่ยนได้ไม่ต้องยกเกียร์ทั้งระบบ กรณีเสื่อมสภาพในระยะยาว Toyota Corolla Altis Model Year ปี สองพันสิบเจ็ด ติดตั้งถุงลมเสริมความปลอดภัย เจ็ด ตำแหน่งทุกรุ่น ปกป้องทั้งผู้ขับขี่และผู้โดยสาร ด้วยถุงลมนิรภัยคู่หน้า ด้านข้าง ม่านด้านข้าง หัวเข่าด้านคนขับ และด้านข้างเบาะหลัง ที่ช่วยลดแรงกระแทกจากการชนได้อย่างมีประสิทธิภาพ และยังเพิ่มระบบ Active Safety มาให้ด้วย ได้แก่ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน Hill Start Assist Control หรือ เอช เอ ซี กระจกมองข้างระบบ Auto Reverse Link สามารถปรับตั้งองศาได้ โดยจะปรับระดับอัตโนมัติเมื่อเข้าเกียร์ถอยหลัง Toyota Corolla Altis Model Year ปี สองพันสิบเจ็ด ได้รับคำชมจากวงการอย่างมาก จากการยกระดับอุปกรณ์ความปลอดภัยมาตรฐานขึ้นมาเทียบเท่ารถหรู ติดตั้งแอร์แบ็กรอบคันในทุกเกรด พร้อมด้วยระบบความปลอดภัยพื้นฐานอย่างครบครัน อาทิ เอ บี เอส อี บี ดี บี เอ ที อาร์ ซี และ วี เอส ซี แม้ว่า Corolla Generation ที่ สิบเอ็ด หน้าตาจะออกไปในทางอนุรักษ์นิยม แต่ด้วย ดี เอ็น เอ ของ Toyota ที่รถทุกคันมีเส้นสายของความเป็นมอเตอร์สปอร์ต ทำให้เป็นรถที่สวยนานและแต่งขึ้น เมื่อเปิดตัวรุ่น Minor Change และทำการ Facelift จึงได้รับการตอบรับที่ดีจากลูกค้าอีกครั้งหนึ่ง
I'm on top of the world, now I'm living. And the good just gets better, keeps on giving. Not even close to the end, it's just beginning. Life is getting lighter while the days are getting brighter, yeah. And it's so good, I won't even worry anymore. Took all my cares, took and kicked them all out the door. Go on and try, come and tell me what you're waiting for. Move and keep on going till your life is overflowing, yeah. I do a dance, do a dance of victory, 'cause now I'm living good, no, I'm not living like I used to be. Not talk about things, talking about my mind. Now I'm free from the words that I left behind. I gotta jump for joy and shout aloud and make a sound. Oh, the world can stop me now, no. And on the music I will ride on the beat, play my guitar while I'm stomping my feet, yeah. I gotta celebrate.
Laugh and get excited about good times and good living. Come on, shout it out. Hey! Take it up, take it over, take it out of control. Today I'm freeing my soul, and now you got me singing. Oh, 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 I'm feeling fine, smiling big, feeling right like I should. Life is better than good, yeah, you got me singing. Oh, Take it out of control. Today I'm freeing my soul, and now you got me singing. Oh, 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 oh,
เป็นอย่างไรกันบ้างครับ หวังว่าจะถูกอกถูกใจนะฮะแล้วก็เป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับ แล้วก็ฝากไว้ด้วยสำหรับแฟนเพจของ DriveAutoBlog นะฮะอย่าลืมไปกดไลค์นะครับ แล้วก็เว็บไซต์ของเราก็คือ drive auto blog dot com นะครับที่ Facebook เนี่ยสนุกกันมากๆนะครับมีถ่ายทอดสดด้วยในบางวันที่ผมไปขับรถนะฮะรอคลิปไม่ไหวผมก็ถ่ายทอดสดให้ก่อนเลย แล้วก็โต้ตอบกันสนุกสนานมากๆอย่าลืมไปกดไลค์ไว้นะครับแล้วก็ฝากไว้นะฮะใครมีคำถามอะไรนะครับก็ไปที่ DriveAutoBlog ได้เลยนะครับมีทุกคำตอบสำหรับคนที่ต้องการซื้อรถยนต์นะครับวันนี้ผมพรหมินทร์ งามจันทร์ศรีต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ